สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูไปตลาดมาหลายวันเลยนะคะ ช่วงนี้ครูต้องทำอาหารรับประทานเองค่ะ ครูนำเงินทอนที่เหลือจากการไปตลาดมาหยอดใส่กระปุก2ใบนี้ค่ะ หลังจากที่ครูนับแล้วพบว่ากระปุกใบที่1มีเงินอยู่236 บาทค่ะ กระปุกใบที่2มีเงินอยู่98 บาทค่ะ กระปุกใดมีจำนวนเงินมากกว่ากันคะวันนี้ครูอยากชวนนักเรียนมาเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันค่ะ เรามาลองเปรียบเทียบ 236 กับ 98 นะคะ ว่าจำนวนใดมากกว่ากัน สังเกตว่า 236 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ 236 เป็นจำนวน 3 หลัก 2 อยู่ในหลักอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ 2 ในหลักร้อยมีค่า 200 และ 98 ล่ะคะ เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ 98 เป็นจำนวน 2 หลัก ไม่มีเลขโดดในหลักร้อย และ 98 มีค่าไม่ถึง 100 จำนวน 3 หลัก มากกว่าจำนวน 2 หลัก ดังนั้นจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 1 จึงมากกว่าจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 2 หรือเราสามารถเขียนแสดงเครื่องหมายได้แบบนี้ค่ะ 236 มากกว่า 98 หรือ 98 น้อยกว่า 236 นักเรียนเห็นเครื่องหมายใช่ไหมคะ เครื่องหมายมีลักษณะคล้ายปากเลยค่ะ ปากนี้ใช้งับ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 จำนวนที่มากกว่า จำนวนใดมากกว่า เครื่องหมายนี้จะหันไปหาค่ะ นักเรียนทราบแล้วว่าจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 1 มากกว่าจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 2 แล้วนักเรียนลองทายสิคะว่าจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 1 จะมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนเงินในกระเป๋าของครู ในกระเป๋าเงินของครูมีเงินอยู่เท่าไหร่มาดูกันเลยค่ะ ในกระเป๋าของครูมีเงินอยู่ 1,000 บาทค่ะ นักเรียนคิดว่าจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 1 236 บาท มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนเงินในกระเป๋าของครู 1,000 บาท นักเรียนมาลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ เรามาเปรียบเทียบ 1,000 กับ 236 นะคะ ว่าจำนวนใดมากกว่ากัน สังเกตว่า 1,000 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ 1,000 เป็นจำนวน 4 หลัก 1 อยู่ในหลักอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ 1 อยู่ในหลักพัน มีค่า 1,000 แล้ว 236 ล่ะคะ เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ 236 เป็นจำนวน 3 หลัก ไม่มีเลขโดดในหลักพัน และ 236 มีค่าไม่ถึง 1,000 จำนวน 4 หลักมากกว่าจำนวน 3 หลัก ดังนั้นจำนวนเงินในกระเป๋าของครูมากกว่าจำนวนเงินในกระปุกใบที่ 1 จะเขียนแสดงเครื่องหมายได้แบบนี้ค่ะ 1,000 มากกว่า 236 หรือ 236 น้อยกว่า 1,000 สังเกตนะคะ เครื่องหมายหันไปหาจำนวนที่มากกว่าค่ะ สรุปได้ว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่านั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้ว วันนี้ครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วยค่ะ โดยครูจะขึ้นโจทย์ที่หน้าจอ แล้วให้นักเรียนลองทำมือแสดงเครื่องหมาย เพื่อให้คำตอบถูกต้อง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 319 เปรียบเทียบกับ 90 จำนวนใดมากกว่ากันคะ อย่าลืม เราจะทำมือแสดงเครื่องหมาย เราจะหันเครื่องหมายไปหาจำนวนที่มากกว่า นักเรียนทายสิคะว่าจำนวนใดมากกว่า สังเกตว่า 319 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ 319 เป็นจำนวน 3 หลัก แล้ว 90 ล่ะคะ เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ 90 เป็นจำนวน 2 หลัก จำนวน 3 หลักมากกว่าจำนวน 2 หลัก ดังนั้น 319 มากกว่า 90 ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ข้อ 2 เปรียบเทียบ 90 กับ 648 เรียนจะหันเครื่องหมายไปทางด้านไหนคะ หันไปหาจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะ สังเกตว่า 648 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ 648 เป็นจำนวน 3 หลัก แล้ว 90 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่ค่ะ เป็นจำนวน 2 หลัก จำนวน 3 หลักมากกว่าจำนวน 2 หลัก ฉะนั้นเราจะหันเครื่องหมายไปหาจำนวนใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะหันเครื่องหมายไปหา 648 แบบนี้ค่ะ ข้อ 3 เปรียบเทียบ 648 กับ 1,000 นักเรียนทำมือแสดงเครื่องหมายนะคะ ว่าเครื่องหมายควรหันไปทางใด สังเกตว่า 648 เป็นจำนวน 3 หลัก แล้ว 1,000 ล่ะคะ เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ 1,000 เป็นจำนวน 4 หลัก จำนวน 4 หลักมากกว่าจำนวน 3 หลัก ดังนั้น 648 น้อยกว่า 1,000 แสดงเครื่องหมายแบบนี้ค่ะ ข้อ 4 เปรียบเทียบ 1,000 กับ 34 ข้อนี้นักเรียนต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ นักเรียนลองทำมือแสดงเครื่องหมายนะคะ ว่าจะหันไปทางใด เราทราบอยู่แล้วว่า 1,000 คือจำนวน 4 หลัก แล้ว 34 ล่ะคะ เป็นจำนวนกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ 34 คือจำนวน 2 หลัก จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่า ดังนั้น 1,000 มากกว่า 34 แสดงเครื่องหมายแบบนี้ค่ะ ข้อ 5 54 น้อยกว่าจำนวนใดบ้างคะ เราไปพิจารณากันเลยค่ะ 54 น้อยกว่า 768 ได้ไหมคะ จำนวน 2 หลักน้อยกว่าจำนวน 3 หลัก ดังนั้นเครื่องหมายจะหันไปหา 768 54 น้อยกว่า 768 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไป 54 น้อยกว่า 593 ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าจำนวน 2 หลักน้อยกว่าจำนวน 3 หลัก เครื่องหมายหันไปหา 593 นั่นเองค่ะ ต่อไป 54 น้อยกว่า 102 ได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ได้นั่นเอง แล้ว 54 น้อยกว่า 359 ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ต่อไป 54 น้อยกว่า 1,000 ได้ไหมคะ เราทราบอยู่แล้วว่าจำนวนที่มีหลักมากกว่าจะมากกว่าจำนวนที่มีหลักน้อยกว่า ดังนั้น 54 น้อยกว่า 1,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนสังเกตว่าในข้อนี้สามารถเติมคำตอบได้หลายคำตอบเลยนะคะ นักเรียนเลือกเพียงหนึ่งคำตอบมาตอบค่ะ ข้อ 6 เราไปพิจารณากันเลยค่ะ 632 มากกว่าจำนวนใดบ้างคะ เราไปดูเลยค่ะ 632 มากกว่า 21 ได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ได้เพราะว่า 632 เป็นจำนวน 3 หลัก 21 เป็นจำนวน 2 หลัก จำนวนที่มีหลักมากกว่าจะมากกว่าจำนวนที่มีหลักน้อยกว่า และเครื่องหมายจะหันไปหาจำนวนที่มากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไป 632 มากกว่า 93 ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ 632 มากกว่า 93 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แล้ว 632 มากกว่า 49 ได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ได้เพราะว่าจำนวน 3 หลักมากกว่าจำนวน 2 หลัก เหมือนเดิมเลยค่ะ
Okay.
ข้อนี้มีคำตอบหลายคำตอบ ให้นักเรียนเลือกเพียงหนึ่งคำตอบไปตอบนะคะ สรุปได้ว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่านั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทำ2หน้าที่เหลือเลยนะคะสำหรับโจทย์ในหน้าที่2เดี๋ยว teacher จะส่งให้ในไลน์อีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ